มาทานข้าวกันค่ะ วันนี้น้องน้ำมนต์ไม่ได้มานะคะ น้องน้ำมนต์อยู่บ้านกับป้าป๋าคุณแม่มาทำงาน ทานข้าวมีอะไร ไข่พะโล้แล้วก็แกงอะไร แกง แกงอะไรเนี่ยแกงแกงไก่
แกงไก่
ยอดมะพร้าวใช่ไหมคะ
ยอดมะพร้าว
แล้วก็ต้มจืด มาทานข้าวกับน้องที่ทำงานนะคะ จะเป็นร้านอาหารใต้นะคะ
ช้อนกลางนะ
แต่ละมนไม่ได้มา
นะครับ
มีช้อนกลางด้วย ต้องกินช้อนกลางนะเอง เพราะว่าโควิดระบาด น้ำมนต์ยังว่าโควิดระบาด
ข้าไปละ มาแล้ว
ยูทูบเบอร์
วันนี้แม่มาทำงานค่ะ แล้วก็มาทานข้าวมาทานข้าวเที่ยง ต้มอะไรนะ ต้มต้มต้มจืด อันนี้คืออะไร
เบิร์ด ไปฟักไงเรา
ฟักเหรอ
อืม
ใช่ฟักเหรอ ไหนดู
เออไม่ใช่เออเออ
ไม่ใช่ฟักนะเนี่ยแค่หัวหัวไชเท้า
หัวหัวหัวไชเท้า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 
ต้มจืดหัวไชเท้า แล้วก็แกง แกงเผ็ดยอดมะพร้าว ไข่พะโล้ทานทานสองคนกับน้องที่ทำงานค่ะ ทานข้าวสองคนกับน้องที่ทำงาน น้ำมนต์อยู่กับป้าป๋าค่ะ น้ำมนต์อยู่กับป๋าวันนี้เดี๋ยวชิมดูนะคะ วันนี้คุณแม่ออกมาทำงานค่ะ อ่า เดี๋ยวบ่ายๆก็กลับละ ให้ป๋าดู ให้ให้ป๋าดูน้องน้องแทน มันเป็นร้านอาหารใต้อะค่ะ รสชาติ อร่อย คนจะมาทานเยอะ ตอนเช้าคนเยอะมาก เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายคลิปของน้องให้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี รอหน่อยก็แล้วกัน พรุ่งนี้จะถ่ายคลิปของน้องน้ำมนต์ให้ เอฟ ซี นะคะ วันนี้วันนี้คงไม่ได้ถ่าย วันนี้ก็ดูคลิปคุณแม่แก้ขัดไปก่อน <laughs> ดูคลิปคุณแม่อ้วนแก้ขัดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ค่ะ ให้ เอฟ ซี หายคิดถึง มาทานข้าวกันนะคะ ที่ร้านแกงปักใต้ค่ะ น้องน้องน้องไม่อยากออกกล้อง <laughs> น้องที่ทำงาน น้องที่ทำงานมาด้วยมาสองคน <laughs> น้องที่ทำงานค่ะ พอดีร้านมันอยู่ใกล้ที่ทำงานค่ะ เราก็เลยเดินมาทานข้าวกัน ต้องต้องรีบมาก่อนเที่ยง เพราะว่าถ้าถ้าเที่ยงแล้วก็หมดค่ะ เพราะอาหารเขาทำจะหมดแล้วหมดเลย จะไม่ทำจะไม่ทำซ้ำคือคือหมดแล้วก็คือคือหมดเลยจบ ขายแค่หมด นะ อันนี้อาหารใต้จะรสจะรสจัดค่ะ จะชอบอาหารใต้เพราะจะรสจัด เนี่ยค่ะ อ่าเป็นเป็นแกง ยอดมะพร้าว น่าจะอร่อย เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายคลิปของน้องน้ำมนต์ให้นะคะ วันนี้ดูคลิปคุณแม่ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ